สวัสดีนะครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมบอล OnlyB เหมือนเดิมนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมาสอบแรงค์ M พัทนะครับผมก็ผมได้ทำการไป survey ดูในด่านแล้วนะครับก็คือด่านค่อนข้างตึงนะครับตึงเปี้ยเลยนะครับก็จากที่ผมประเมินแล้วนะครับคิดว่า คิดว่าถ้าเป็นเราเป็นแรงค์ M ตอนนี้ใช่ไหม ตอนเนี้ย damage ถ้า snow หนึ่งตัวนะครับมันอยู่ที่ สามจุดห้าเก้า ใช่ไหมครับก็คือถ้าเรามี G เนี่ยประมาณ G Snow นะครับประมาณเก้าตัวนะครับแล้วก็ อัพ เอ่อตัวนี้อัพตามผมอย่างเงี้ยนะครับนี่ประมาณพลังเงาตันนะครับแล้วก็ความไวประมาณนี้ก็ได้หรือว่าน้อยกว่านี้นิดหน่อยก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ relic อย่างเงี้ยผมคิดว่าไหวนะครับแต่ว่าด้วยส่วนตัวผมไม่มี ไม่มีแรง G นะครับไม่เอ่อไม่มีแรง G เก้าครบเก้าตัวนะครับเพราะว่าผมเอาไปทำ N หมดแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะยกเลิกหมดแล้วกันนะครับแล้วก็จะใช้ N แค่หนึ่งตัวนะครับเนี่ยมันจะอยู่ที่ สามจุดแปดเจ็ด นะครับแล้วก็ จะใช้ อ่า N หนึ่งตัวใช่ไหม เออแค่นี้พอตัวเดียวพอนะครับ damage เนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณนี้ทุกคนนี่อ่ะ อันนี้คือผมยังไม่ได้ฟันนะแต่ถ้าผมฟันช่วยด้วยก็อยู่ประมาณสัก เอ่อนี่ประมาณ ulti มาก็มาสิบแปดนะครับมา เดี๋ยวลองดูนะครับว่า มันจะผ่านไหมแต่ในความรู้สึกผมคิดว่ามีโอกาสผ่านค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าขออนุญาตเอา G อีกสักหนึ่งตัวสักสองตัวแล้วกันนะครับเพราะว่า ที่ผมไปเห็นเลือดมันเนี่ยนะครับมันจะมีความแบบ เลือดมากกว่าประมาณสี่ สี่กว่ากว่า เอช พี นะครับก็ถ้าใช้ N หนึ่งตัวใช่ไหมแล้วก็ G อีกสองตัวเนี่ยผมว่าน่าจะชิลนะครับแต่ว่าเอาจริงๆเนี่ย <laughs> ก็ยังไม่มั่นใจนะเพราะว่ามันค่อนข้างตึงนิดนึงนะเพราะว่าบอสเนี่ยผมก็ยังไม่รู้ว่าเลือดเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าจากที่คาดการณ์จากแมตช์ที่แล้วนะครับคืออ่าอันนั้นหนึ่งร้อยใช่ไหม อ่าหนึ่งร้อย คิว ไอ นะครับเลือดมากสุดประมาณหนึ่งร้อยกว่า คิว ไอ เนี่ยแต่บอสเลือดเจ็ดร้อยก็สักเจ็ดเท่านะครับ ถ้าสมมติเป็นเจ็ดเท่าจริงๆเหมือนที่ผมคิดนะครับก็คือสี่คูณเจ็ดไว้ทุกคนยี่สิบแปด X นะครับคิดว่านะครับแต่ก็ไม่มั่นใจ <laughs> พูดตรงก็ไม่มั่นใจนะครับไปเดี๋ยวลองไปดูกันนะครับว่า status ประมาณนี้ N หนึ่งตัว G สองตัวไหวไหมนะครับ หรือว่าผมจะลองเอาสองอันเดียวเอาลองเอาแบบลุ้นๆไหมเอออะถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยว ค่อยว่ากันอีกทีนะแต่ผมคิดว่าน่าจะไหวนะ <laughs> เพราะมันสามสิบด่านเลยทุกคนดูดิมันสามสิบห้องนะครับมันจะ ถ้าไม่ปึ้งเดียวตายเนี่ยโอกาสจะผ่านก็ค่อนข้าง ช้าๆนะครับ อ่ะลองดู โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่ด่าน ยี่สิบเก้า แล้วนะคน เฮ้ยทำไมด่านมันเตี้ยลงวะ <laughs> ทำไมรู้สึกว่าชั้นมันเตี้ยลงนะ รู้สึกแปลกๆนะครับ ชั้นมันเตี้ยลง ก็อันนี้ผมคิดว่าน่าจะผ่านนะ คิดว่าน่าจะนะครับ เพราะว่าตอนเนี้ยมันด่าน สามสิบ แล้วนะครับ อ่ะมา แล้วก็เหลือเวลาอีกประมาณสี่นาทีกว่าๆเว้ยทุกคน แล้วก็เนี่ยเห็นปะ คือถ้า N ตัวเดียวผมว่าน่าจะไหวนะครับ น่าจะไหวชิวๆเลยแหละนะ ต้องรอดูบอสนะ ดูบอสเลือดเลย บอสเลือดหนึ่ง เอส โอ้โห สิบเก้านะครับ ไม่เยอะเลย ผ่านง่ายๆเลยว่ะทุกคนดูดิ ผมนึกว่าจะยากกว่านี้นะ เอาจริง คือแบบใจคือแบบคิดว่ายากกว่านี้นะครับ แต่ว่า N ตัวเดียวก็ผ่านเว้ย ไม่จำเป็นนะครับ ต้องแบบ N สองตัว สามตัว สี่ตัวไม่จำเป็นนะครับ N ตัวเดียวง่อยๆก็ผ่านทุกคน เออโอเคครับทุกคน ตอนนี้เราก็มาสรุปกันนะครับ ก็ตอนนี้นะครับที่ผมลองไปเมื่อกี้ใช่ไหม ผมคิดว่าจากที่ผมคำนวณนะครับ ก็คือ เอ่อ ดา ตอนนี้ damage ตัวเนี้ยมันอยู่ที่สี่กว่าๆก็จริง เพราะมันผ่านเป็น มัน มันขึ้นเป็น M พัทแล้วนะครับ แต่ว่าตอนเมื่อกี้มันอยู่ที่สามกว่าใช่ไหม เท่ากับว่าจริงๆ G เราเนี่ย G เก้าตัวเนี่ยผ่านได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น N ก็ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าทุกคนทำ N มาเนี่ยโอกาสที่จะผ่านมันค่อนข้างสูงนะ เพราะว่าถ้าเรามี G เก้าตัวเนี่ย เราสามารถเอาไปทำ N ได้หนึ่งตัวใช่ไหม แล้วเราจะเหลือ G อีกสามตัว ถูกปะ เท่ากับว่าแค่คุณมี G เก้าตัวเนี่ย คุณก็ผ่านได้ชิวๆ หรือว่าคนที่เป็นแบบมือใหม่จริงๆ ที่แบบ เฮ้ย ผมมี G แค่แบบหกตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็เอาไปรวมเป็น N ก่อนนะครับ ผม ผมคิดอย่างนี้นะ เป็น N ก่อน แล้วก็เหมือนผมอะครับ ก็ผ่านชิวๆเลยเว้ยทุกคน ไม่ได้ยาก ไม่ได้เย็นอะไรนะ เพราะว่า จริงๆเนี่ยทั้งตัวเนี่ยนะครับเขาก็เอ่อให้แบบ อี เอ็กซ์ พี ที่เบิ่มๆอยู่แล้วนะครับทุกคนก็สามารถที่จะแบบ ไปทำตามได้เลยนะทุกคนแบบเพราะว่าผมก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้ลงดันไม่ค่อยได้อะไรตอนแรกอะก่อนที่จะทำภารกิจเนี่ยผมเวลแค่สามสิบเองนะพอผมทำภารกิจไปเรื่อยตีนู่นตีนี่ไปนะครับจนเสร็จภารกิจต่างๆเกือบครบแล้วนะครับก็เวลอ่ะมันก็อยู่ที่ทั้งหมดหนึ่งร้อยเก้านะครับตอนนี้นะครับหนึ่งร้อยเก้า รวมทุกอย่างทุกภารกิจแล้วนะทุกคนจะสังเกตว่าผมภารกิจไม่มีแล้วนะครับมีแต่ที่เป็นเอ่อ ant นะครับเนี่ยมดนะครับตีมดนะครับแล้วก็ ตีเอ่อพวก snow ทั้งหลายนะครับแล้วก็อันนี้เป็นภารกิจอัพ rank นะครับ ก็ประมาณนี้ทุกคนประมาณนี้นะครับเหลือแค่นี้เอง ที่เหลือก็น่าจะผมว่าน่าจะไปอยู่ประมาณสักร้อยยี่สิบ ร้อยสามสิบอะไรประมาณเนี้ยนะครับที่เหลือก็ตามตาม <laughs> ตามบุญตามกรรมนะครับเออ แต่ก็ประมาณนี้เว้ยทุกคนประมาณนี้นะครับเนี่ยผมผมมีตัวประมาณเนี้ยนะครับนี่ประมาณ N สองตัวนะแล้วก็ G อีกสองตัวสามตัวนะครับ ก็ damage ตอนเนี้ยนะครับถ้าเป็น N เนี่ยมันจะอยู่ที่ระดับเก้าแล้วทุกคนถ้าตอนเรากดค้นหาไม่ต้องกด G หรือ G พัดก็ได้หรือ N นะครับเนี่ยกดระดับเก้าไปก็คือ N นะครับ อันนี้ snow ผมเนี่ย damage อยู่ที่ ยี่สิบห้าป่ะยี่สิบห้า เอส เอ็กซ์ อะเอ้าเดี๋ยวนะ ใช่ป่ะ มันไม่เห็นมันยี่สิบห้าเลยอะมันเห็นมันได้แค่สี่อ๋อผมอ๋ออ๋อ คือผมยังไม่ได้อัพเวลใช่ไหม <laughs> โอเคครับคือเออเออจริงว่ะผมยังไม่ได้อัพเวลนะเออจริงๆขึ้น M แล้วอัพไปอัพเวลก่อนนะครับไปไปอัพเวลก่อนนะครับอย่าลืมนะทุกคน เออผมลืมว่ามันต้องอัพเวลด้วยนะเออถ้าอัพเวลก็ก็ชิวๆนะเพราะตามจากที่อ่าตัววิกิบอกนะครับเนี่ยระดับเก้าก็คือ N ใช่ไหม จริงๆเนี่ย snow ผมเนี่ยตอนที่มันเป็นแปดละกันนะครับเป็นแปดเนี่ย เป็นแปดเนี่ยมันต้องอยู่ที่เอ้ย เก้าดีวะ เออประมาณนั้นแหละแต่คือมันมันน่าจะผ่านได้ง่ายกว่านี้ถ้าผมไปอัพเลเวลนะครับแต่ว่าผมไม่ได้อัพ <laughs> ก็ไม่เป็นไรทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับก็ประมาณนี้ทุกคนใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปอัพเวลกันด้วยนะครับ <laughs> เพราะไม่อัพเวลมันก็ไม่ขึ้นนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูไหมว่าอัพเวลแล้วมันจะขึ้นไปถึงยี่สิบสี่ไหมนะเพราะมันบอกว่า ตีทีหนึ่งเนี่ยยี่สิบสี่ทุกคนเออไม่ธรรมดานะครับ N สองตัวเนี่ยผมว่าน่าจะราวๆแบบโห น่าจะ เอส พี ได้แล้วนะ น่าจะ เอส พี ได้แล้วนะครับถ้าตีได้ขนาดนั้นนะ เพราะว่าจากที่ดูในเนี้ยนะครับถ้า N เนี่ยมันอยู่ที่สี่ สามร้อยกว่าป่ะสามร้อยยี่สิบสามนะครับ เวลมันแป๊บเดียวก็ขึ้นแล้วนะปล่อยมันตีแบบเดี๋ยวตีพวกบอสอะเอ้าผมมาที่มาทำอะไรที่นี่ <laughs> ลืมไปลืมไปว่าด่านด่านล่าสุดนะครับ ไม่ไม่ได้ไปฟาร์มนานจัดจัดแหละ ตอนนี้ก็ถามว่าถ้าวิธีถ้าทางการเล่นนะครับ คือจริงๆอะผมแนะนำว่าตอนเนี้ยถ้าจะเล่นจริงๆนะครับ ให้เล่นเงาดีกว่านะครับ ไม่ต้องพยายามไปต้องไปทำอาวุธเยอะแยะนะ เพราะว่าอาวุธเนี่ยถามว่าดีไหมก็พูดตรงๆว่าดีครับ แต่ว่าตอนนี้เงามันดีกว่าเยอะนะครับ ก็เน้นที่เงาแล้วกันนะครับ เอ่อการอัพหรือการอะไรอย่างเงี้ย ผมแนะนำว่าโยกมาทางเงาคือ reset ก็ได้ครับ reset ก็คือเนี่ยครับเรากดตรง game pass เนี่ยครับ ตรงอันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ใช่ไหม กด reset นะครับเจ็ดสิบเก้าใช่ป่าวะขออีกที <laughs> อ่าเจ็ดสิบเก้านะครับ ไม่ได้บวกเพิ่มนะครับเจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้า ตั๋วนะครับ แล้วก็พอเราอันนี้ปุ๊บเราก็รวยเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ เออเพราะว่ามันจะฟาร์มเงินได้แบบเบิ่มเบิ่มนู้นนี่นั่นนะครับ นี่ลองดูว่ามันจะขึ้นไหมนะ ผมคิดว่าน่าจะขึ้นนะ ส่วนตัวคิดว่าน่าจะขึ้น ขึ้นปะเนี่ยขึ้นขึ้นนะครับ เนี่ยตันแล้วนะครับ เป็นยี่สิบห้านะครับตัว G นะครับ ก็กลายเป็น สอง เอส เอ็กซ์ นะ โอ้โห ถือว่าตึงนะเนี่ย เอาจริง แต่อันนี้มันต้องให้มันตีกันเยอะๆหน่อยนะครับ มันตี มันแย่งกันตีนะ ตอนเนี้ย หรือว่าถ้าอยากให้มันขึ้นเป็นรายตัวจริงๆอะนะครับ ก็แนะนำว่าเนี่ยไอ้พวกที่ตันแล้วก็กดทิ้งนะครับ กดทิ้งไปนะครับ ให้มันได้ตีบ้าง เนี่ยอันนี้ก็นี่ก็ตันแล้วมั้งไอ้ คิว ไอ ไม่น่าตันนะ เดี๋ยวให้มันตี ตัวไหนมันได้ตีเสร็จแล้วเราก็เอาออกนะครับ นี่ นี่มันศูนย์แล้วใช่ปะ ถ้าถ้ามันศูนย์แล้วก็คือมันตันแล้วเนาะ นี่ก็ตันแล้ว ศูนย์ น่าจะตันแล้วนะ โห damage ขึ้นเยอะจริงนะครับ เยอะแบบเยอะแบบมหาศาลอะ ก็ประมาณนี้ทุกคนเนี่ย damage คือเยอะจริงนะ อยาก test อยาก test damage ให้ดูนะ แต่ว่ากลัวคลิปมานานอะไม่เป็นไร test test ได้ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมค่อยตัดเอา <laughs> อยาก test damage ไงว่าเฮ้ยมันจะ damage มันจะเยอะสักแค่ไหนกันเชียวนะครับ ตอนนี้ N สองตัวนะ อ่า N สองตัวนะ ผม N สองตัวแล้วก็ G ทั้งหมดสามตัวนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่า damage จะขึ้นเท่าไหร่นะครับ เอ้มาโชว์เลยโชว์เลยนะครับ แอคเลยอะ ถึงขั้นแอคเลยนะ ว่าตอนนี้ M พัทนะครับ ก็ N สองตัว คิดว่า damage น่าจะน่าจะไม่ถึง เอส พี ป่ะ ถ้าดูจาก ถ้าดูจากสกอร์ที่มันขึ้นตรงเนี้ยครับ มัน มันสามร้อยเองอะ สามร้อยมันไม่ขึ้นนะสามร้อย ulti ใช่ไหม ถ้าดูจากอันเนี้ย ผมว่าไม่น่าไม่น่าถึงนะ ความรู้สึกนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวคิดว่าไม่น่าถึง ขอดูแล้วกัน ถึงไม่ถึง ค่อยว่ากันอีกทีนะ เดี๋ยวดูซิ ดูอดัมเรานะครับ ดัมมี่ ดัมมี่เรานะ เท่าไหร่ครับ อยู่ที่ โอเค เก้าสิบนะครับ ถ้า ulti ผมจะอยู่ที่สองร้อย สองร้อยหน่อยๆนะ ไม่เยอะนะ แต่ที่ผมดูไม่ได้เยอะนะครับ ไม่ ไม่ถึง ไม่ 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 ไม่ถึงอันนี้ด้วย แต่ว่า ulti อะนะครับ มันติมันบอกว่าอยู่ที่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ สามร้อยปะ สามร้อย เอส เอ็กซ์ นะครับ อืม ulti แต่อันนี้ ดี พี เอส รวมก็อยู่ที่หนึ่งร้อยนะ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ หกสิบ ประมาณเนี้ย ก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ <laughs> ก็ไม่ได้เร็วขนาดนั้นนะ เออ ผมนึกว่ามันจะโหดกว่านี้นะ ตอนแรกนะครับ เออ แต่ก็อยู่ประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ ถ้า N ถ้า N ครบทุกตัวผมว่าน่าจะอยู่ที่ เอส พี แหละนะครับ ถ้า N ครบทุกตัวนะ เก้าตัวนะครับ น่าจะอยู่ที่ เอส พี ได้ โอเค ทุกคนก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็จากกันไปด้วย ดี พี เอส ของผมแล้วกันนะ <laughs> ณ ปัจจุบันนะครับ ตั้งแต่อัพคลิปนี้ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ